ตุยทันทีเหมือนหัวใจหยุดเอง แต่แท้จริงคือฝีมือพิษไซยาไนด์ หญิงสาววัยทำงานนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนเหมือนทุกวัน แต่ผ่านไปไม่กี่นาทีเธอก็หน้ามืด ล้มลงหายใจติดขัดก่อนสิ้นใจต่อหน้าต่อตาทุกคน ทั้งที่สุขภาพแข็งแรงดีตอนแรก ทุกคนคิดว่าเป็นโรคหัวใจกำเริบ แต่เมื่อศพมาถึงห้องชันสูตร ความจริงกลับดังขึ้นจากความเงียบ ผลการตรวจพบว่าอวัยวะภายในมีสีแดงสดผิดปกติ เลือดสีแดงเหมือนเชอร์รี่ ลักษณะเฉพาะของพิษไซยาไนด์ ปอดบวม เลือดสมองขาดออกซิเจน แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เธอตายทั้งที่อากาศยังอยู่เต็มปอด การตรวจในแล็บยืนยัน ในเลือดและกระเพาะอาหารมีสารไซยาไนด์ในระดับสูง แม้แต่กาแฟที่เหลืออยู่ในแก้วก็มีสารพิษชนิดเดียวกัน นี่ไม่ใช่โรค ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือการฆาตกรรมโดยเจตนา ไซยาไนด์ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนระดับเซลล์ แม้เราจะหายใจได้ แต่เซลล์กลับหายใจไม่ออก เพียงไม่กี่นาทีหัวใจหยุด สมองดับโดยไม่มีเสียงเตือนใดๆ ฆาตกรอาจคิดว่าศพจะเงียบ แต่ความจริงคือ ศพไม่เคยโกหก เพราะเลือด เนื้อเยื่อ และกลิ่นสารพิษ คือพยานที่บอกเล่าความจริงได้ชัดกว่าคำพูดของใครทั้งหมด
หมอหมูพูดจริง ความตายที่ดูธรรมชาติที่สุด บางครั้งซ่อนฆาตกรเงียบไว้ในแก้วกาแฟเพียงใบเดียว